ก็วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการทำตัวบัวลอยแก้วนะครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมใสๆนะครับเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ตัว ทับทิมกรอบแต่อันนี้ทำมาจากแป้งมันนะแป้งมัน ก็ อยากได้เยอะก็ใส่แป้งเยอะๆนะตอนนี้เราจะทำกันทั้งหมดหกถุง นะครับสามารถขายได้หม้อเบอร์ใหญ่ได้เลยนะครับ ก็หกถุงเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำง่ายๆนะเราใส่แป้งมันไว้ในกระมังก่อน นะแล้วก็ เอาน้ำเดือดนะเดือดแบบเดือดปุดๆเลยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เดือดเล่นๆนะครับไม่ใช่น้ำอุ่นนะครับ ก็เราจะใช้น้ำเดือด
ลาดด้วยแป้งนะ
ราดเอาเหรอ ราดลงมานะครับ ในแป้งนะครับเราก็ใช้ใบหน้านะครับซึ่งหนาก็มือนวด นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าของผมนะครับจะเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่จะถ่ายไปไหนเนี่ย
ถ่ายขำๆไปงั้นแหละ นะครับ
นะเดี๋ยวเห็นด้วยนะเห็นด้วย
นะ นะครับตอนนี้เราก็รอน้ำเดือดอยู่นะรอจะจดไปจ่ออยู่ นี่แป้งแป้งหกถุงหกถุง
มาแล้วเดี๋ยวตัวก่อกวนมาแล้ว
นะครับมา
มา
นะครับ เราเราเราจะเห็นได้นะครับแป้งไปออกพ่อมานะครับ นี่ราดราดราดแล้วมันก็จะเป็นเมือกเมือกอย่างนี้นะครับเราก็ต้องรีบ
ดูนี่น้ำมันตัว
นะครับรีบแน่ รีบถมถมมันไปนะครับ ถมถม นะครับ ถมมันไป มามาเมื่อกี้เสียงพ่อนะครับ จะไปลงสารคดีนะครับพ่อครับมา ร้อนครับร้อนโคตรๆ ไม่ใช่ร้อนเล่นๆเลย นะครับ จะสุกไปนะครับมัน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 สุกแน่ๆครับไม่มือก็แป้งนี่แหละครับสุก แต่น่าจะเป็นมือนะครับที่สุกก่อน แล้วก็ ทำนัวๆกันไป นะครับ นี่ นี่แล้วก็ มือหนานะมือหนา น้ำร้อนแค่นี้ทำอะไรไม่ได้ มันต้องมีคนช่วยจับหนึ่งคนนะครับ ไม่งั้นหม้อมันไม่งั้นกระมังมันจะพลิกไปพลิกมาซึ่ง จะทำให้นวดลำบากขึ้นนะครับแล้วมันก็ร้อนนะครับ ร้อนจริงอะไรจริงนะครับ ครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้มือเปล่านะครับก็ลองมานวดดู นะครับ
น้ำอีกไหมคะ
มาน้ำอีกครับมาน้ำอีก อันนี้เรามีผู้ช่วยดีนะครับผู้ช่วยจะรู้ทันทีว่าจะต้องเติมน้ำ มากน้อยแค่ไหน มือครับสัมผัสโดยตรง มือสะอาดนะมือสะอาดมือสะอาดมากเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปล้างมา
ควายลูกคุณเรียนแค่เทอมเดียวเทอมหน้าเที่ยวค้างเยอะ
นะครับก็ คือเสียง
โอ้โหถ่ายวิดีโอ โอ้โห
เขาทำสารคดีครับโอ้โห
ตายแล้วจะไปเอาอาจารย์ดีเด่น
ถูกถูกเอาลูกดีเด่นเอาลูกดีเด่น
จะเป็นลูกดีเด่น
แบตจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ร้อนมาก
เสียงมันเข้าวะเนี่ย
เข้าหมดครับ
เอาน้ำหน่อยไหม
อ่ะจะช่วยปอกมันอ่ะกูขยับให้อ่ะ
เอาน้ำไหม
เอาอีกนิดนึงครับ
ฝนมันไม่ไป
ไอใบนั้นเมื่อไหร่จะมาวะ
ไปอะไรคะ ไปอะไร
ดูที่รถ
ใบอะไร
ไอกอพอจนจะวันที่สิบห้าตุลาอยู่แล้ว
ก็น่ะพี่ขานก็บ่นอยู่พี่ก็บอกไง
พอเขาบอกว่าภายใน
สิบห้าไงก็
นี่น้ำเดือดน้ำเดือด
ศุกร์สิบสี่เนี่ยถ้าเกิดไงพี่ก็จะรีบบอกผล
ก็ยังว่าอยู่
แม่ทำอะไร
เอาส้มโอมาให้ชอบใจนั่งปอกส้มโอเลยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปซื้อปูให้แก
เออ
จะกินปูยำส้มโอ
แกจะกินขนมจีนแล้วพอดีซื้อไอ้ฮอทดอกกับโอนตินมาให้แล้วพอดีเขาสั่งบัวลอยก็เลยรีบมานวด
บ่นฝน วันนั้นอร่อยขนมจีนที่ฝนเอามาแล้วมั้งคงนึกอยาก
ยังไม่ต้องตกใจครับรูปร่างตอนนี้มันอาจจะ ดูไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้ว จะจะฉลาดขึ้นมาก
จะเหมือนทุกวันไหม
วันนี้ก็จะเนียนเหมือนทุกวันเอาน้ำอีกครับ
เหนื่อยครับเหงื่อแตก
ร้อนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยืมรถเข้าไปยืดนะ
เอาเลย
ไปลองเครื่องนิดหน่อย
เต็มที่
ลองเครื่องอย่างมึงกูให้เหยียบหกสิบแค่นั้นแหละ
นะครับ
ยังเก่งก็แปดสิบ
พูดไม่เพราะออกสื่อเลยนะเพราะว่า โอ้ นี่ครับถ้าถ้าถ้าหน้าไม่ด้านทำไม่ได้นะ
แล้วขนมมียี่สิบถุงอยู่ไหน
อยู่บ้านเก็บไว้ให้อย่างดีตรงกระได
บ้านฝนเหรอ
บ้านฝนสิบ้านพี่มีกระไดตรงไหนล่ะ ถามได้ไงวะ
เอา
โอ้ยเดี๋ยวแม่รอไปแล้ว อุตส่าห์กลับบ้านเอาใจหน่อยนะไม่ทำขนม
นี่ เริ่มเป็นก้อนแล้ว
โอ้ย
เติมปะ
นะครับก็ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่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 เติมน้ำอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันยังแข็งอยู่
พอไหม
พอครับ โอ้ ซ้อมมาซ้อมมาซ้อมมา เห็นไหมใกล้ละใกล้ละได้ยินเสียงดังแป๊บนี่แสดงว่าใกล้ละ
พี่ขันพี่ขันโต๊ะอะพอไปหั่นแล้วทุเรศมากเลยอะไอ้ฝั่งถัดฝั่งที่โดนตัดไปก็กูดุด
นะครับก็รู้ชื่อพ่อชื่อแม่กันหมดเลยนะครับ มาน้ำอีกนิดนึง นะครับนี่
แล้วชื่อพ่อ
เนียนเนียนสวยงาม นะครับ ไม่ธรรมดานิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนะ เยอะไปแล้วมั้ง จะไปปวดเข่าอีกไหม พี่ขัน ขันมาเก็บมันที่อีเปียกช่วยปอกมันเป็นหัวเลย หัวละครึ่งโลนู่น
มันก็เนาะ
ขยันแท้ๆไอ้ที่ใช้ไม่ได้ขยันจริงๆ
ตบดิ้นเลย
ขยันจริงๆคนที่ใช้ได้ในขี้เกียจจริงๆ
ขยันอย่างเดียว
อ่ะแน่
ดีเหมือนทุกวันปะ
ดีเหมือนทุกวันครับแน่เห็นไหมเป็นก้อนนิ่มนุ่ม
อ่า จะได้
มันมันจะหนึบหนึบ
วันนี้จะเหน็ดเหน็ดหน่อย
สุดยอดเหมือนเดิม
อย่าเห่าบอกว่าอย่าให้ได้ยินเสียง
นะครับ ก็ นี่ อบเสร็จเป็นก้อนหกกิโลครับในก้อนขนาดนี้
ว่าอย่าให้ได้ยินเสียง มันตกหู
เย็นไม่ค่อยจับเลย
เราก็
ทั้งวันแน่มันไม่ให้จับ
จะเอาก้อนๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แบ่งซอยเป็นก้อนเล็กๆนี่ นะครับ ก้อนประมาณขนาดฝ่ามือหนึ่ง นะครับมันเหนียวมากมันเหนียวมากนี่ดูครับ
วันนี้เหนียวกว่าทุกวันเหรอ
เหนียวเหนียวสนุกครับขนม
มันได้มาใหม่ละ
นี่เราจะเห็นว่าเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเราจะ
ไอ้นี่เขียนแกกินนะ
สาธิตวิธีการทำสีให้ดู
ใช่
ไก่อะ
นี่
กล้วยก็ยังไม่เอาเลย เรากินไม่ได้เนี่ย
ทั้งน้อยสองน้อย
อืม
แม่แป้งมา บางครั้งเราต้องใช้น้ำมันใช้แป้งทามือ ไม่งั้นมันจะมีส่วนที่เป็นเหนียวเหนียว ติดมือเรามานะครับแต่มันจะติด เสียงหมาน่ารำคาญมากๆปล่อยปล่อยมันไปไป
เขายังจับไก่ไม่ได้มันก็กินไก่เขาสิ ไอ้ที่มัน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ตัวเหี้ยอย่างเดียวที่กินไก่ครับหมาหมาตัวนี้ก็กินไก่ น่าจะเหลือไปทำสีนะครับประมาณ สี่ก้อน ประมาณสี่ก้อน นี้แข็ง ตัวนี้แข็งกว่าเมื่อวาน กดค่อยๆลง เราจะเหลือไปทำสีประมาณนั้นเราจะแบ่งเป็นสองสีครับสีเหลืองกับด้วยสีเขียวกับสีชมพู นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู